นี่ เออ มันเป็นกระปูอ่อนอีหลี เอามันคืออ่อนตะแลตะแลจั่งซี้ <laughs> มื้อนี้พามาไต่แมงดา เห็นแมงดาบ่คะ นี่ตัวนี้ เห็นบ่ นี่เด้ กึ๊บ ไปค่ะ โอ้ย อยู่ได้เลย ได้ละ ได้ละได้ละ มันอยู่นี่อะ พี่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  ไปเช่นเหยียบมาก เออ เอาเอาอยู่เลย น่ะโอ้ย โอ้ยใครดูเด้หลักฐาน
อันนี้ไปบงน้ำกัน นั่น นี่ตัวนึงนั่นนี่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  เดี๋ยวเบิ่งนี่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 ย่างนี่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 เห็นว่าน่ะมันอยู่สั่น
นี่ไปเนี่ย
นั่นนั่น
เออเห็นแล้ว
เออ
เอาไอ้เนี่ย
คุบรถ
เออ
นี่มันอยู่จังซี่แหละนี่สู้เห็นมันบ่ล่ะถ้ามันนี่
บัวเอาจากสิกิน
มันเออ นอกจากเขาจะรอบหน้าพุ่นนี่มันก็อยู่จังซี่นะ เอ้ามันดีจังซี่แหละมันก็ซนอยู่
เว้ย
ปั๊บแล้วมันก็แล้ว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาไต่แมงดา เห็นบ่ใส่ชุด ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเราสิได้แมงดาหลายบ่มื้อนี้ มาไต่อยู่ไร่นาค่ะ ไปค่ะ ไปนำกันเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาไต่แมงดา เห็นแมงดาบ่คะ นี่ตัวนี้ เห็นบ่ นี่เด้ กึ๊บ ไปค่ะ โอ้ย เห็นไหม เดี๋ยวล้างสวยๆ ได้แล้วเด้แมงดาตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง เห็นแล้ว ไปพี่น้อง ไปพี่น้องหาอีกค่ะ ค่ะ ย่างหาน้ำปลาเขาจั่งซี้ มันมีน้ำนะคะ ปลาเขาเรา ก็เลยว่ามาแย่งเบิ่งแมงดา เมื่อวานได้ไปยี่สิบห้าตัวค่ะ เมื่อวานบ่ได้ถ่าย มื้อนี้เลยมา อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แมงดา เอาไปตำแจ่ว
ตอนไปเก็บไปหน้าหรือเว้ยหลายแห้ง
เออผักกะแยง ผักกะแยง ผักกะแยง ดี ว้า
แมงดาอ่อน
เออ
ทอดกินเล่น
ใส่ของ
หาแล้ว
หาตัว
อืม
นี่แท้นี่
เห็นแล้ว
ใช่ละ ใช่ละใช่ละ มันอยู่นี่อ่ะ พี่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 
หึ
ไอ้เส้นเหยียบมากมึงหัน เห็นเนี่ย
ไม่เห็น นะบอกผม นะบอก นี่ นี่นี่นี่
โอ้ น่า น่าโอเค
แมงดาอ่อนเบิด แต่มันบ่สู
เออ
เห็นเนี่ยตัวนึงเบิ่ง เห็นปะ
เออเออ เอาเอาหยิบเลย น่ะโอ้ยหมาน
น้ำตื้นมากน้ำตื้น
อืม
กระปูอ่อน
ใช่ โอ้ย เอาไว้คนก็สิมาก้นนี่นี่เนาะ
มันอ่อนมันอ่อน
บ่
ที่ปูเนียม ไว้ให้มันเก
โอ้ยปูอีปูอีปู เห็นปะ
ครับครับ
กระปูกระปูโอ้ย เนี่ย เออมันเป็นกระปูอ่อนอีดี เอามันคืออ่อนตะแลตะแลจังสิ <laughs> กระปูงามแฮงค่ะตรงนี้ ปล่อยไว้หน้าเฮาดอก ไปแล้ว โอ้ยถ่ายรูปเด้หลักฐาน
ให้ไว้ให้ไว้ อันนี้ไปบงน้ำมัน
แปด
นั่น
แปดแล้วแปดแล้ว
นี่ตัวนึงลัดนี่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 
หยิบไปเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งนี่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 ย่างนี่นี่ นี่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 เนี่ย นี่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 เห็นว่าน่ะมันอยู่สั่น นั่นนั่น
เออเห็นแล้ว
เออ
เอาให้เนี่ย
คุบรถ
เออ
นี่มันอยู่จังซี่แหละนี่สุบ่เห็นมันบ่ล่ะครับมันนี่
บัว นอกจากมันสิจริง
มันเออ นอกจากเขาจะรอบนาพุ่นนี่มันก็อยู่จังซี่นะ เอ้ามันลี่จังซี่แหละมันก็ซนอยู่
เว้ย
ปั๊บแล้วมันก็แล้วมันก็มันก็บ่ทิ้งมัน เขาก็กลายไปคันเขาไปแฮง
นี่นี่นี่จับจั่งใดมัน
ที่เห็นไหม
นี่นี่
พวกยางไปหลังถึงต้นน่ะ
อืม มันหม่นหญ้าเห็นบ่ อ่า เบิ่ง
เห็นมันตีเงินนัดบ่
เออ มันตีงอน ได้หลายแล้วนะคะเบิ่งแหน่ อืม ประมาณน่าจะสิบแล้วล่ะค่ะ เนาะ อืม อืม เอาไปทอดกินแมงดา มันเป็นแมงดาอ่อนอยู่ค่ะ ไต่อยู่ไร่นาเจ้าของนี่ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ ไปจ้ะ ไปหาอีกเนาะ บาย ไปกันเลยค่ะ มาหานำกันเด้อ เอาไปตำป่นแซ่บขนาด หอมดีคือหยังนี่ค่ะ ปลาน้อยเราก็แล่นเมี่ยงๆก็มีเด้อ ค่ะ มื้อนี้ก็สิเมือแล้ว จบคลิปเท่านี้เนาะค่ะ พามาเบิ่งกกยางพร้อม กกยางพ่อ ต้นใหญ่ <laughs> เราก็ได้เริ่มเก็บนี่ค่ะ ของเรา อ่า คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะค่ะ ลากันไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ